และวันนี้ผมกลับมาเป็นยอดมวยในสังเวียนมวยสากลอีกหนึ่งครั้งครับทุกคน เอ้ยไม่ได้กลับมานานนะ หลังจากที่เรานั้นเคยมาชกที่นี่แล้ว วันนี้ผมจะกลับมาชกที่นี่อีกหนึ่งครั้ง และคิดว่าครั้งนี้ผมจะเอาแชมป์กลับบ้านไปฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายอะไรก็แล้วแต่นะฮะทุกคนไปลุยไหนๆก็มากันแล้วไหนดูดิว่าใครนั้นเจ๋งที่สุดผมขอลองหน่อยได้ไหมกับหมัดของผมที่เป็นวิงวิงวังวับแบบนี้ อืมโอเค ไหน มีว่าวะไม่มีใครเจ๋งเลยอันอันอันนี้คือคนที่อีโลสูงใช่ไหมอืมเอาแล้วแล้วกูเข้ามาได้ มาพี่อยากเจอกับผม พี่มาเลยอีโลสี่ร้อยส่วนผมก็สี่ร้อยเหมือนกันศูนย์ win ศูนย์ win rate ไม่มีหาเหี่ยวอะไรทั้งนั้น มา มา มาดูวะ อืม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 มา มาต่อต่อกันกันต่อต่อ กันกัน ต่อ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 ยต่อยต่อยต่อต่อแล้วกัน แล้วผมกันหลบ โอ้โหเขาเซียน อืมมาดิมาดิสุดยอดมวย มวยหลบ มวยหลบไม่มีคำว่ากันผมอ่ะ อืม ชิบหายแล้วมวยหลบไม่มีคำว่ากันกูจะตาย กูจะตาย ไม่ อืมมา มา หลบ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 มาดิโหเลือดเขาเหลือเยอะจัด เลือดเขาเหลือเยอะจัดทุกคน ชิบหายกูแล้ว ชิบหายกูแล้ว เออ ไอเหี้ยกูน็อก ไม่เนอะ เอ้ย พี่ เอาดี พี่เกินไปมาก พี่จะกันมาอย่างนี้ตลอด แล้วผมถอย ผมต่อย ผมถอย ผมต่อย ผมถอย ผมต่อย ผมถอย ผมหลบ ผมหลบ โอ้ย ผมชิดมุม ชิดมุมทุกคน ผมชิดมุม ชิบหายแล้ว กันก่อน กันก่อน อุ้ย ชิบหายเขาเปิดอันติใส่ผมแล้วผมนั่งหน้าโยก มาดี มาดี โอ้โอ้โอ้อ๋อ พี่ก็ใจเย็นๆลงหน่อยนะพี่ พี่ พี่ให้ผม ให้ผม ผมไม่ได้กลับขึ้นสังเวียนมานานนะพี่ เออ กูน็อก กูน็อก ดูดิ หน้าผม อย่าให้กูต้องชนะ กูบอกเลยว่าอย่าให้กูชนะ ไม่งั้นมึงจะได้ไปกลายไปเป็นกองผัก แน่นอน อืม อืม แล้วผมกันไง ผม ผมรี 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 ผมรีเสร็จ ผมลุก ผมลุกได้ ผม ผมไม่ยอมให้เขา ไม่ยอม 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 อืม มาดีหน้าโยก มาดี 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 โอ้โห มาดี มาดี มันกดอีโมดไงวะ ลืมแล้ว <laughs> ไม่ดี ผมกดเลขสองนะ <laughs> ลืมกดอีโมดเอ้ย ผม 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 ผมรู้ทางเขาแล้ว นี่ แล้วพอเขา เขาเปิด เขาเปิดมาเรากัน เรากัน อืม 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 แล้วเราต่อย เราต่อยให้เกาะเขาหมด เราเอาให้เกาะเขาหมด นี่แล้วเราหลบได้วันจังหวะนั้นไม่งั้นเราซวย อุ้ย อุ้ยเกาะเราหมด มา มา มึงมาเลย มึงโดนกูแน่ มึงโดน แก กูแพ้ ไม่โง่จัด เอาใหม่ดิ เราไม่ได้เข้าสนามมานานไง มันก็มีกันบ้างที่เราเนี่ยจะแพ้ ต้องไปหาคนที่แบบอยากจะเข้าสนามกับเราอีกสักหนึ่งคน ซึ่งไฟแรกมันเป็นไฟวอร์ม เอ้ย มึง มึงจะเอา มึงไม่เข้าสนามวะ เข้าสนามดิเฮ้ย เออเฮ้อ SkipT win อยู่ที่สาม win rate อยู่ที่สามสิบเจ็ด ทั้งฝั่งของ The Plum God win ไปที่เจ็ด มา วงในเหรอ มวยวงในเหรอ อืมอืมอืม อืมหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง กัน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  เราต้องการเรียนจากสำนักมวยมา เราต้องรู้วิธีการหนึ่งสองหนึ่งสองนะทุกคน หนึ่งสอง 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 ละกันละกัน งงดีงงดีเจอสเต็ปดีไปงงงงนะไอหัวเหลืองงง หนึ่งสอง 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 มาดิ มาดิ เจอ กูจะตายนี่ว่ะ อืม กูจะตาย ไอเวน อย่าพี่ พี่ พี่ เออ ถามจริงกูจะชนะใครไหมนี่ สังเวียนนี้มันโหดร้ายกับผมมากทุกคน หรือว่าผมแม่งกาก <laughs> มันคือเรื่องจริง เออ มาดิ มา สังเวียนนี้ อุ้ยอุ้ยเขาเจาะเกาะเราทุกคน ทุกคน ทุกคน ขอกูชนะมึงแค่ครั้งเดียวกูก็พอใจแล้วเอาจริงๆอ่ะ มึงแม่งโหดเกินไปวายเวน มา นี่อะไรอ่ะ เขาอยู่ดีเขาก็ลงไปดำอยู่ในดิน อืม อุ้ย เจาะเกาะได้แล้วเจาะเกาะได้ ใส่ไม่ยั้ง กูใส่ไม่ยั้ง กูใส่ไม่ยั้งเลย มา กูเข้า กูไม่มีถอย แลกสุดไม่มีคำว่าถอยอยู่แล้ว ตอนนี้ต้องกันนะ stamina หมด แลกสุดไม่มีคำว่าถอย ไปสุด ไปให้สุด อืมอืมมาดิ มาดิ มาดิ มา และใช้ท่าไม้ตาย ท่าที่ทุกคนคิดว่าอีกฝ่ายจะหัวร้อน กัน กันก่อน กันก่อน อืม ใส่ไม่สุด ใส่สุด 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 ไม่มีคำว่ากัน ไม่มีคำว่ากันอยู่แล้ว เรา เราไม่มีคำว่ากัน แต่กูจะตาย เอื้อ คำว่ากันไม่มีอย่างนี้นี่ไง ไม่มีคำว่ากันก็น็อกไปอย่างเงี้ย เออแม่งเอ้ยผมแม่งสู้ใครไม่ได้เลยวะหรือว่าผมยังฝึกมวยมาไม่มากพอวะ นี่ไงมาดิ ต้องฝั่งของ SkipT สามวิลเลจเหมือนเดิมกูเหมือนเดิมทุกอย่างอืมฝั่งนี้เอ้ยอันนี้ค่อยสูสีกันหน่อยทางฝั่งของอีโลนะทางฝั่งของวิลเลจ อืม ผมรู้ผมรู้ ผมรู้ผมรู้ใส่ใส่ใส่ก่อนใส่ก่อนได้เปรียบ เขาเป็นมวยวงมวยแบบเดินเดินใส่ไม่ยั้งเหมือนเราเดินใส่ไม่ยั้งเหมือนเรา เราไม่มีคำว่าเทคนิค มีแต่คำว่าใส่ไม่ยั้งใส่อย่างเดียวกัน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 แล้วถอยกันแล้วถอย อืม หลบหลบ ใส่มามาดิเออไม่ดิอันเนี้ยค่อยเข้าท่าหน่อยค่อยได้สู้หน่อยไม่งั้นกูสู้ไม่ได้เลยไอ้พวกโหดๆน่ะ แม่งโหดเกินกูสู้ไม่ได้มา มึงเข้ามาอืมอืมอืม อืม มาเจอ footwork กูเข้าไป สามสี่นี่มาดิ footwork นี่อืมเอ๊ะ โอ้เอ้ยเอ้ยแต่เราเลือดเหลือเยอะกว่าเราเลือดเหลือเยอะกว่าอืมเราหลบออกมาหลบเราออกมาใส่ใส่หมัดแรกมาดิโอ้โหคอพับไปดีโถเอ้ย สามศูนย์ไปสวยๆงามๆใส่ไปแบบสวยๆงามๆอืมงงงงงงเจอกระโดดต่อยงง เจอหลบเออคือโอ้ยโดนโดนสวนว่ะ แต่แต่เรานั้นเลือดเหลือเยอะกว่า แล้วผมกันมาดิโอโห โอ้ my god นี่ เจอ step นี้เข้าไป งงไปดิ โคตรโหดเราแม่งถึงไม่ใช่ชนะแค่คนเดียวก็ไม่เป็นไร ไม่เงยแต่กูชนะแค่คนเดียวเนี่ยแหละจริงๆแม่งเอ้ยเอาใหม่เป้าแก้มือเป้าหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยนายมีอนาคตไกลนะนายจะแก้มือไหม คนนี้คนนี้คนนี้ได้ได้ลองได้ลอง วิลเลจ SkipT เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเฮ้ยเหมือนกันว่ะ หรือว่า คนนี้ไม่ดีไม่ดีหมัดมวยแรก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 มา หลบหลบหลบใส่ใส่หลบหลบหลบ กันก่อนกันก่อน ไม่ได้การไม่งั้นเดี๋ยวเรานั้นน็อกแน่ๆ มาอืมอืมอืมหลบหลบได้ใส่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  หลบใส่โอ้โหคอพับไปดีงงดิโอ้โห โถ่เอ้ยจะบอกนะว่าชนะเลย เฮ้ยนึกว่าจะชนะเลย อู้อุ้ยเฮ้ยเปิดก่อนเนาะเปิดก่อนเนาะเปิดก่อนเนาะอืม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 ถอยถอยหลบซ้ายถอยถอยถอย โอ้ยโอ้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 ขอโทษพี่ เฮ้ยเขาเหนื่อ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 ยคุณเหนื่อยอ๋อเหนื่อยก็โดนดีกูเกือบแพ้ไอเวนคอมาไม่ดี งงดีงงดี มา เข้ามาใหม่ นี่จะเป็นยกสุดท้ายของมวยสามยก มาดิวะอืมอืมอืมโดนต่อยอัดหน้าไปหนึ่งทีมามามา เฮ้อ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ไอ้สองคนแรกผมออนให้อะจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เลยผมแม่งกากจัด <laughs> แม่งเอ้ยสองคนแรกไม่สู้ไม่ได้ <laughs> เนี่ยนี่ก็จะเป็นเวทีมวยนะฮะที่ทุกคนมีมวยกรงด้วยนะซึ่งสามารถเล่นได้สองสองเลยใครที่อยากแบบมาลุยมวยกรงอยากมาลุยสนามมวยเถื่อนที่นี่ก็มากันได้นะฮะผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ